ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับเราที่ช่อง Peary Official อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาเห่อเสื้อผ้าไปพร้อมๆกับเราเลยนะทุกคน เป็นการเห่อเสื้อผ้าครั้งแรกที่สั่งจากเว็บ SHEIN เลยนะคะ ตอนนี้นะคะของก็มาถึงเราแล้วนะคะ ทุกคน ก็คือแกะเพื่อดูเสื้อผ้าไปนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะ ซึ่งการสั่ง SHEIN ในครั้งนี้นะคะ เราก็สั่งเป็นครั้งแรกเนาะ แล้วก็ไม่รู้ได้ว่าเวลาสั่งเสื้อ SHEIN แล้วมันมาถึงเนี่ยเขาจะตรงปกไหมทุกคน แต่คือก่อนสั่งเราก็ทำการบ้านแล้วแหละ เราก็ไปอ่านรีวิวมาแล้วว่าเออมันเป็นยังไง มันโอเคไหม ซึ่งส่วนตัวเราก็อ่ะลองเลือกสั่งดูเพราะว่าสไตล์ด้วยอะไรด้วยเราก็ชื่นชอบสไตล์แบบนี้นะคะ ซึ่งขั้นตอนการสั่งแอป SHEIN เนี่ยอันนี้เราขอข้ามไปละกันนะคะ เราจะขอพูดถึงในเรื่องของสั่งมากี่ตัวแล้วก็ราคาทั้งหมดละกันเนาะ เราสั่งมาทั้งหมด ห้า ตัวนะทุกคน ราคาจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ บาทไปจนถึง หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะคะ ไม่เกินนี้เลยนะ ถ้าเกิดใครที่สนใจนะคะ ลองโหลดแอป SHEIN แล้วลองไปเช็คราคากันในแอปได้นะคะ เขามีเสื้อที่ราคาถูกหลายตัวหลายรุ่นเลยนะคะ ก็ลองไปดูได้นะทุกคนงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันนะคะ ว่าเสื้อห้าตัวนี้ที่แพรสั่งมาจากแอป SHEIN เนี่ยแพรจะได้เสื้อที่ตรงปกไหมนะคะทุกคนแอป SHEIN เวลาเราสั่งมานะคะ เขาก็จะใส่ถุงพลาสติกแบบนี้เป็นเสื้อต่อชิ้นแบบนี้มาให้นะทุกคน เขาจะไม่มีการกระแทกมาให้นะคะ เพราะคิดว่าแพรไม่ได้สั่งของที่มันน่าจะกระแทกและเสียหายอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าในแอปเขาก็จะมีพวก accessory หรือเป็นพวกที่แบบของตกแต่งห้องแบบกระปุกกระปิกอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในแอปเหมือนกัน เออเดี๋ยวจะบอกว่าเสื้อแต่ละตัวเดี๋ยวแพรจะลงลิงก์ไว้ให้อยู่ตรง description box นะคะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่สนใจแบบเออเสื้อตัวนี้น่ารักจังเลยอยากจะสั่งตามก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ลองไปเช็คกันดูได้เนาะ ซึ่งราคาเนี่ยก็อาจจะผันผวนไปตามกาลเวลานะคะ เพราะว่าส่วนที่แพรซื้อมาเนี่ยมันเป็นช่วงที่แบบ flash sale ทั้งนั้นเลยอะทุกคน ก็ลองไปดูกันได้นะคะ ตัวแรกนะคะเป็นเสื้อสีดำนะคะ เป็นแบบนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ see through see through หน่อยๆ แล้วก็จะเป็นแบบรัดตรงข้อแขนนะคะ แพรคิดว่ามันใหญ่ไปกว่าแพรด้วยอะแพรสั่งเป็น เอ็กซ์ แอล แทบทุกตัวเลยอะทุกคน เพราะว่าแพรกลัวว่ามันเล็กไปแล้วแพรใส่ไม่ได้ ซึ่งพอ เอ็กซ์ แอล มาจริงๆอะแพรว่ามันก็ใหญ่ไปสำหรับแพรหน่อยนึง <laughs> แพรคิดว่าแพรต้องสั่ง L แหละ นี่นะคะก็ไปเปลี่ยนเสื้อมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เสื้อที่แรกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวลองไปถ่ายแบบเต็มตัวให้ดูกันก่อนละกันนะว่าเสื้อเขาจะเป็นประมาณไหนแต่ว่ามันใหญ่ไปจริงๆนั่นแหละต้องสั่ง L นะคะทุกคน ซึ่งส่วนตัวแพรก็คำนวณไซส์ตัวเองผิดจ้า <laughs> ไม่เป็นไรถึง เอ็กซ์ แอล ก็ใส่ได้อยู่นะคะ มันก็จะโคร่งๆนิดนึงแต่สวยมากทุกคนตรงปกเลิศผ่าน มาต่อกันที่เสื้อตัวที่สองดีกว่านะคะทุกคนเสื้อตัวนี้บอกเลยว่าเป็นเสื้อที่ ฉีกทุกกฎเกณฑ์ของสไตล์เราไปเลย เพราะว่าเราไม่เคยใส่เสื้อแนวนี้เลยแต่ว่าช่วงนี้ด้วยความที่ดู beauty blogger หลายๆท่านที่แบบเป็นสายฝ่อเยอะอ่ะซึมซับวัฒนธรรมต่างๆ ลองสั่งมาดูนะคะ ก็ได้เสื้อตัวนี้มาชนะ นี่เป็นเสื้อแบบ crop top นะคะ เป็นเหมือนกับเสื้อกล้ามนั่นแหละ แล้วก็จะ crop แล้วก็ top ปัดไหล่คิดว่าน่าจะตัวใหญ่อีกแล้ว เพราะว่าตัวนี้แพรก็สั่ง เอ็กซ์ แอล มาอย่างที่แพรบอกว่าแพรสั่ง เอ็กซ์ แอล แทบทั้งหมดเลยนะทุกคน ถ้าตัวนี้ใส่ได้นะมันจะแซ่บมากนะทุกคน เดี๋ยวแพรลองก่อนละกันว่า มันจะใหญ่ไปอย่างที่แพรคิดไหมนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ เออลืมบอกราคา ตัวนี้นะคะ แพรซื้อมาในราคาแค่แปดสิบแปดบาทเท่านั้นทุกคนฟังไม่ผิดค่ะแปดสิบแปดบาทคือมันถูกมากร้องไห้เลยปะมันใหญ่ไปจริงๆด้วยอ่ะ เนี่ยมันใหญ่ไปเห็นปะข้างหลังมันเหลือแบบ เหลือเหลือแบบแปลกๆเลยอะชอบอะแต่สั่งไซส์พี่ต้องสั่งไซส์ L นะ แพรไปสั่งไซส์ เอ็กซ์ แอล มานะคะแล้วก็บวกกับว่าแพรเป็นคนที่ไม่มีหน้าอกด้วยนะมันก็เลย ดูแบบ <laughs> อย่างที่เห็นจะบอกว่าปกติแพรเป็นคนที่ไม่ใส่เสื้อผ้าแบบนี้เลยนะคะทุกคนที่แพรไม่ค่อยใส่เสื้อแบบนี้นะคะเพราะว่าเมื่อก่อนแพรเป็นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับรักแร้มากไม่ว่าจะเอื้อมไปหยิบจับอะไรอย่างเงี้ยเราจะพะวงเกี่ยวกับรักแร้ของเราตลอดเวลามันเหมือนกับไม่มีความมั่นใจเลยแพรเชื่อว่าสาวๆหลายๆคนเนี่ยต้องเข้าใจหัวอกแพรอย่างแน่นอนนะคะซึ่งใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับใต้วงแขนอย่างเช่นรักแร้หนังไก่ขนตุ่มหนังไก่หรือว่ากลิ่นตัวแรงเนี่ยนะคะเชื่อว่าถ้าเกิดสาวๆคนไหนที่เคยมีปัญหาแบบแพรมาก่อนเนี่ยจะขาดความมั่นใจเกี่ยวกับใต้วงแขนของเราเราเนี่ยอย่างมากเลยนะคะจนกระทั่งแพรเนี่ยนะคะได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งแล้วแพรชอบมากเลยจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังน้องตัวนี้เนี่ยนะคะเขาจะช่วยดูแลใต้วงแขนของเราให้เรียบเนียนแล้วก็ลดตุ่มหนังไก่ไปในตัวด้วยแล้วก็ลดกลิ่นตัวด้วยนะคะน้องตัวนี้ที่ว่าเนี่ยก็คือตัวนี้เลยค่ะวาสลีน Dry Serum นั่นเองนะคะตัวนี้เขาเป็นเซรั่มที่ช่วยดูแลใต้วงแขนของเรานะคะตัวนี้จริงๆแล้วเขามีหลายสูตรมากเลยนะทุกคนแต่ส่วนตัวที่แพรชอบมากที่สุดเลยเนี่ยก็จะเป็นสูตร White and Smooth ตัวนี้นั่นเองนะคะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเนาะว่าเขาจะมีสูตรหน้าตาประมาณไหนนะคะที่แพรชอบสูตรนี้เป็นพิเศษเลยเนี่ยนะคะเพราะว่าส่วนตัวแพรเป็นคนที่ concern เรื่องตุ่มหนังไก่มากทุกคนซึ่งน้องตัวนี้นะคะเขาก็เป็นเซรั่มที่ช่วยลดเลือนตุ่มหนังไก่ได้ดีเนาะแล้วไม่ได้เพียงแต่แค่นั้นนะคะเขายังช่วยให้รักแร้ของเราเนี่ยเรียบเนียนขึ้นด้วยเนาะเซรั่มตัวนี้นะคะเขาช่วยระงับเหงื่อแล้วก็กลิ่นกายได้ดีจริงๆค่ะแพรเคยลองใช้ตั้งแต่เช้ายันค่ำเลยนะบอกเลยว่าเขาคุมเหงื่อแล้วก็ไร้กลิ่นจริงๆค่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูเนื้อของน้องเขานะคะเขาจะเป็นฝาแบบนี้เนาะนี่นะแล้วก็เนื้อนะคะเป็นเนื้อเซรั่มที่บางเบามากๆเลยนะเนื้อเขาจะเป็นเนื้อแบบเซรั่มที่ทาแล้วซึมไวมากเลยนะทุกคนนี่นะคะซึมไปแล้วเห็นไหมแล้วก็แห้งไวมากด้วยนะคะนี่กลิ่นมีความหอมมากๆเลยอะทุกคนมันเป็นความหอมแบบลูกคุณจูลูกคุณจู ฟังรู้เรื่องปะ <laughs> ลูกคุณหนู อยากที่ให้ดูกันไปเลยนะคะ ว่าวิธีการใช้มันค่อนข้างง่ายแสนง่ายเลยนะทุกคนค่อนข้างแห้งเร็วแล้วก็ซึมไวนะคะ ตัวนี้ที่สำคัญเลยเนี่ยบำรุงได้ดีกว่าโรออน เพราะเขามีสารบำรุงอย่างคอลลาเจนและก็โอเมก้าหกนะคะ จึงมีส่วนช่วยให้น้องจักของเราเนี่ยดูขาวเนียนมากยิ่งขึ้น และก็ลดปัญหาตุ่มหนังไก่ที่เกิดกับใต้วงแขนของเราเนี่ยได้อย่างหมดจดเลยนะคะ แพรเชื่อว่าเพื่อนๆคนไหนที่ใช้เป็นประจำเนี่ยเตรียมตัวบอกลาตุ่มหนังไก่ไปได้เลยจ้า พูดตั้งนานลืมทาเต่านะคะ ทุกคนเดี๋ยวขอทาให้ดูก่อนเลยกันว่าหลังจากทากับไม่ทาเนี่ยเขาจะมีความแตกต่างกันยังไงเนาะซึ่งเดี๋ยวเอายังไงดีจะ move ยังไงดีอ่ะ move อย่างนี้ละกัน นี่คือรักแร้ของเราก่อนยังไม่ได้ทาอะไรเลยนะคะ ทุกคนตอนนี้กลิ่นแรงมากนะคะกลิ่นออกแล้วนี่นะคะ ตอนนี้ทาเสร็จแล้วเนาะกลิ่นเต่าหายไปเลยนะเหมือนเซรั่มตัวนี้นะคะเขาจะช่วย tone up ผิวของเราเนาะให้ดูใสขึ้นเนียนขึ้นแล้วก็ดูไม่แห้งกร้านด้วยนะคะ ที่สำคัญกลิ่นหอมมากทุกคนตัวนี้บอกเลยว่าแพรหยิบมาใช้บ่อยมากในช่วงนี้นะคะ ก็สำหรับใครที่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยลองไปหาดูได้นะคะ เป็นวัสลีน dry serum เป็นสูตร White and Smooth ที่แพรชอบในตอนนี้เลยค่ะ มาต่อกันในตัวที่สามดีกว่านะคะทุกคนตัวนี้เป็นเสื้อแขนยาวนะเขาก็จะเป็นเสื้อแบบนี้เลยทุกคนเป็นเสื้อแบบใส่สบายๆแล้วก็ผ้าเนี่ยบอกเลยว่ามันแบบ ผ้าดีมากทุกคนมันถ้าโดนลมก็คือเย็นแน่นอนนะคะไม่ร้อนใส่ที่ประเทศไทยก็คือได้ผ่านไม่ตายแน่นอนนะคะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนเสื้อกันให้ดูเลยแล้วกันนะคะนี่นะคะเป็นเสื้อแบบสบายๆเนาะแขนมันก็จะยาวประมาณนี้เลยนะคะแล้วก็มันจะมีแบบลูกเล่นตรงนี้ด้วยอ่ะแพรชอบตรงนี้มากเลยอ่ะเนี่ยมันเป็นแบบ เออจะปิดกระดุมก็ไม่ปิดอาจจะเปิดก็ไม่เปิดอะไรเงี้ยซึ่งมันมีกระดุมให้ปิดไงมันก็เป็นแบบกิมมิกน่ารักน่ารักตรงนี้ดีนะคะก็รู้สึกว่าเป็นเสื้อแบบใส่สบายอีกตัวหนึ่งที่เราสามารถใส่ไปได้ทุกโอกาสแล้วมันก็ไม่ได้ร้อนด้วยนะคะเพราะว่าเสื้อมันค่อนข้างที่จะ เนี่ยทุกคนมันค่อนข้างที่จะโปร่งโปร่งสบายๆเลยนะคะ มาต่อกันในตัวที่สี่ดีกว่านะคะตัวนี้มันมีความแบบคุณหนู คุณหนู มันเป็นลายแบบดอกไม้ก่อยใจหวานกรุบคือมันเป็นตัวที่รู้สึกว่า เราใส่แล้วเรารู้สึกเออมีความคุณหนูหน่อยๆถึงแม้ว่าหน้าตาเราก็จะไม่ได้นะตัวนี้สั่งมาเป็น เอ็กซ์ แอล นะคะได้มาในราคาแค่แดน แปดสิบแปดบาทจ้ะพี่จ๋าเนี่ยมันมีความแบบใช่เลยอะคุณหนูชัดๆเลยอะเฮ้ยเราชอบอะเราชอบ SHEIN มากเลยตอนเนี้ยชอบชอบตัวนี้เลยน่ารักมาก มาต่อกันที่ตัวสุดท้ายเลยนะคะตัวนี้มีความแบบ proudly to present มากๆเลยเพราะว่าเราเห็นปุ๊บเราก็อยากได้ปั๊บเลยเพราะว่าตัวเนี้ยมันมีความแบบ หวานซ่อนเปรี้ยวซ่อนเซ็กซี่ ซ่อนอะไรก็ไม่รู้ว่าเป็นสีดำอีกแล้วเนาะคล้ายๆกับตัวแรกที่เราเอาให้ดูกันไปเลยนะซึ่งตัวนี้ที่แพรชอบมากเลยก็คือมันเป็นแบบกิมมิคตรงเนี้ยทุกคนเห็นความแบบตรงนี้มันปะรักมากเลยอะทุกคนดูดิ เดี๋ยวเขาลุกขึ้นให้ดูก่อน เนี่ยเห็นไหม เฮ้ยชอบตัวนี้นะคะไม่ผิดหวังเลยที่แพรเลือกตัวนี้มาที่เห็นแบบแรกเราเลือกมาเลย เดี๋ยวขอสรุปค่าเสียหายกันเลยแล้วกันนะคะ ว่าเสื้อห้าตัวนี้นะคะ แพนโดนไปเท่าไหร่นะคะ ทุกคนทั้งหมดเนี่ยก็จะเริ่มราคาตั้งแต่ แปดสิบแปด บาท ไปจนถึงที่แพงที่สุดเลยก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทเนาะแพนโดนไปทั้งสิ้น หกร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะทุกคน ซึ่งเสื้อผ้า ห้า ตัวกับราคา หกร้อยยี่สิบห้า บาทอะแพรว่ามันไม่แพงเลยนะ แพรไม่โดนค่าจัดส่งด้วยนะ แพรไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่าทำไมไม่โดนเนาะอาจจะเป็นเพราะว่าสั่งครั้งแรกหรือเปล่าหรือ หรือมันมี option อะไรไม่รู้ว่าแพรจำไม่ได้ แพรก็เลยงงๆว่าเขาส่งฟรีเหรอ หรือว่ามันมีขั้นต่ำที่เท่าไหร่กันแน่ทำไมถึงไม่โดนหรือว่าเป็นเพราะแพรสั่งครั้งแรกก็เลยไม่โดนค่าจัดส่งอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะ ชอบคลิปแนวเห่อของแบบนี้นะคะ ก็สามารถเป็นกำลังใจดีๆให้กับแพรด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ และที่สำคัญเวลากดกระดิ่งเนี่ยอย่าลืมกดรับข้อมูลทั้งหมดจากช่องแพรด้วยนะคะ จะได้กลับมาเจอกันบ่อยๆเนาะแล้วถ้าเกิด feedback ดีหรือยังไงเนี่ยนะคะ ครั้งหน้าแพรอาจจะทำเห่อของแบบนี้อีกเนาะครั้งหน้านะคะ สัญญาว่าจะไม่มาห้าตัวอย่างแน่นอน เพราะว่าเราได้ลองเชิงแล้วไงว่า SHEIN นี่แบบโอเคจริงๆนะคะ อาจจะมา สิบ ตัวหรือ สิบห้า ตัว มันต้องดูกันต่อไป <laughs> งั้นวันนี้แพรต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ หวังว่าเพื่อนๆน่าจะชอบคลิปนี้กันเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย